โอเคครับ มื้อนี้มากินปลาปีใหม่แล้วพี่น้อง เส้นพี่เส้นน้องมากินปลาปีใหม่นำกัน บ้านป๋าอูด สาป๋าอูด อ้าวมื้อนี้ <laughs> ของแท้เลยเนี่ยนะ เห็นบ่ล่ะ <laughs> มือสมัคร เอาจัดเลยจ้า จัดเลย จัดเลย สวยแล้วเนี่ย
จัดจังใดเพิ่นว่ารอซอนจักครู่ รอผู้ก่อนว่าซั่น
โอ้
เพิ่นว่ารอผู้ก่อนว่าซั่น
โอ้ รอเสียงผู้ดังก่อนพี่น้อง <laughs> เอาจัดเลยคุณน้องมื้อนี้ สามทหารเสือมื้อนี้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ
แตกจะว่าเด้อ เบิดสองบั้งน้อย สามบั้งน้อย
จับเพื่อเอา จับเพื่อเอา
จับเพื่อได้อยู่ แต่ว่าบ่
พุ้นน่ะ ป๋าอ้วน เพิ่นกำลังยกข้ออ้อย่อคู่อยู่น่ะ
เอาออกพี่อ้าย เอาออก
<laughs> กำลังยกอ้อย่อคู่อยู่ เจ้าของพื้นที่
เอาเลย ข้างกล้องลงก่อน นับสาม
หนึ่ง เอา หนึ่ง สอง สาม เอา ใครไปก่อนมาก่อน เอามา ไปหลังมาหลัง เอาจัดเลย มาแล้ว 1 เม็ด เออ อ้าว เม็ดที่สองตามไป เออ จุ่มเลยนั่น เออ มันย่านมันมาไกลเลย เอาค้างไว้อันงาตะขบ ติดฮอดงาไม้ไผ่บาดนี่คักแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้นล่ะ อยู่เทิงฟ้าพุ้น
ในน้ำบ่มีหรอก อยู่ไม่เนี่ย
มีแต่เทิงฟ้า
รอฟังผล รอฟังผลก่อน
อ้าว คอยฟังเบ็ดฟังหน่วยพี่น้อง เอาพี่น้องเริ่มชักแล้ว ชักแหสาวแหแล้วเนี่ยนะ
สงสัยจะได้เฮือบันไดเอามั้ง
เอาลอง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 อันนั่นมึงดู
ฟังเสียงคือ
เออ ลองดู ลองดู มีอะไรไหม อ๋อ มีการกระตุกมืออยู่ฮะ
ว่าแล้วมันย่างมันแล่นลงไปอ่ะ
โอ้
โอ้ ได้แค่
โอ้ เบิ่ง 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 พี่น้อง โอ้ ตาย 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 โอ้ พี่น้อง <laughs> ได้กระสังไง ได้กระสังไง <laughs> ขังคักว่าผืนนั่น ได้กระสังไง เอารุ่นเบิ่งดังนี่ ดังอีก ดังเขียวนี่ รุ่นดังเขียว
มันอยู่หั่นละแล้ว มันไปเข้าหั่นละ
อันตอน ตอนไอ้อ้วนเอาอัน เท้าผักบุ้งขึ้นมันก็สิแล่นมาหาไม้ตัวหัวไม้ตัว เออ เอา แหแรกนี่สามแหนี่บ่ประสบผลสำเร็จพี่น้องเอาล้อรุ่นแหที่สอง
ย่านหยังอยู่นี่
เออนั่นว่านสิเฉือดลงน่ะ เอาอีกแล้ว แหไปแล้ว ลองแหมาอีกแล้ว
มันเอาขึ้นจากดิน
โอ้
เออต้นแล้วเนาะหนึ่งเนาะ ต้นพักเลย
เดี๋ยวเสียบ เสียบกับเพียวกันนะ เออ
หวานใหญ่หลายมันหาบ่เห็น
ตีมีอยู่สองหม่อง
นี่แล้วนี่แล้วมีแววแล้วพี่น้อง
ก็บ่ถือไปร้องเพลงเด้สิบอกให้
มันก็เล่า เออเป็นไหนบาทเนี่ย ว่า
ยืนหาสิแตกนี่หยัง
ลูกน้องข่อยมุนเลยบาทนี่
น้ำหวานเว้ย ไม่บอกพูดมาน้ำแข็งขึ้นไป
<laughs>
การหาปลา
การหาปลามันต้องลงในน้ำ
มันอยู่บนบกได้ไง
เออ
ว่าไผหยังล่ะบ่
ฮะ เป็นไหน
ไม่เอาไม่ไงดอก
<laughs> ห้อยปลาหมนห้อยปลาหมน
เฮ้ยให้จอดจอด ไปดูบนตัว
แช่ไว้ก่อนแช่ไว้ก่อนมันเม็ดอยู่ฮอดปานนั่นเนาะ เออเม็ดปลาดุกนั่นละ มันเม็ดยองแยงยองแยงยองแยงเนาะ
มันบ่อยู่หรอก
เออ เออ เลยบ่ได้ปลาคอสามบาทนี่ แย่มากเลยแย่มากเลย โอ้ย
หันปลาคอใหญ่โพด
ฮะ
มันใหญ่โพดปล่อยก่อน
โอ้อันปลาคอนบ่
ปลาคอ
มันใหญ่เกินแม่นบ่
เกินปล่อยก่อน
ไอ้ยะ เอาจังซั่นบ่ปาด ปาดพี่น้องปาดปาดปาด ปาดพี่น้องปาด แม่มันนั่น เออ
ของแท้พี่น้องของแท้
เดี๋ยว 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 โอ้ยพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย
ของแท้ของแท้แน่นอน ของใหญ่แต้ๆ เลยนี่ 2 โลเหรอวะ
ขาดครับ
2 โล
เดี๋ยวบ่ขาด
4 โล
ประมาณ 2 โลกว่าๆ เนี่ย ตัวละโลกว่าๆ เลยครับ ปลาปล่อยครับเนี่ย
เอ้ย
เดี๋ยวติดทับแผน อ่ะ
<laughs> เอาปีใหม่พี่น้องปีใหม่ เพิ่นกินไปจนเย็นจนย่าง ซุมนี่หอมแต่สิมาจัดการปีใหม่พี่น้อง ปีใหม่มาเด้อ กินปีใหม่นำกัน ผู้ใดได้บักหลายได้ตัวละ 2 กิโลพุ้นละมั้งเนี่ย เกือบ 2 กิโลพุ้นได้น่ะ พู้นอีก พุ้นน่ะ เปลี่ยนฝูงพุ้นน่ะ เด้อ ปีใหม่นำกันเด้อพี่น้อง สลบเราก็มีนะพุ้นน่ะ พุ้นต้องมองแตงแมง <laughs> ต้องมองแตงแมงอยู่ มากินข้าว กินปีใหม่ เร็วมากินกับต้วนเลย มา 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 มา
หน้าเป็นหยังล่ะ
ตก นี่หยัง โดดร่มบ่กลาง
โอ้ ครูพอแล้วยะ
ขอพี่เด้อ หม้อน้ำต้ม
หน้ากระโดดร่มมา
เดี๋ยวมันยืนหลายคนอยู่ เดี๋ยวมันยาง
นั่น
โยนแล้วบ่ได้กินแน่นอน
คือบอกข่อยแท้ กูว่ามึงเจ้ามึงใจ
ปีใหม่พี่น้อง ปีใหม่ กินปีใหม่นำกันเด้อพี่น้อง
จาก
กินซ่ากับปีใหม่ กินไวๆ กับปีใหม่คือเก่าล่ะ
ปีเก่าก็แซ่บ
ปีเก่าก็แซ่บ เออ แซ่บหน่อย แซ่บมาแล้ว บัดนี้แซ่บปีใหม่บัดนี้ จวด จวด
กินไวๆ นี่กินมาหมานบัดนี้
แม่น
เออ
ตอนเด็กๆ ชอบมาม่า พอโตขึ้นมาชอบไวๆ อ่ะ เอาพี่น้อง ตัดละ กันหนาไก่เขาเอิ้น กันหนาไก่ เออ
ว่ากินข้าวแต่ว่า
เออ
เก็บมาอยู่นี่
บ่ มันบ่มี เห็นแต่งามันน่ะก็ยำได้ ยำแล้วงามัน
ของเขาวันนึงวะ โอ้ ไปว่าจะได้กินต้ม
โอ้ย
อันมัน โบราณโพดก็ได้
หามเอ้ยเนาะ
หุงข้าวไว้เต็มหม้อเด้อพี่เด้อ ข้าวเจ้ายังอยู่เด้อ
ไปเอาอันนั้น
เออ เอาอันนั้นว่า
ไปใต้สะพานก็บ่ใช่
นี่
แหมเดียวนี่หลายก็ดอก
หลาน้อยมันร้องเพลงหมดต้น
เอาดุกมาตาละ
โอ้ย มองปลาดุกมันเด้เนาะ
กินตั้งแต่น้ำได้เหี่ย
ล้างเรื่องล้างหัวมัน
โอ้ย แบบเขาเนี่ย
ไม่ก็กองจุ่มกุ้มไปจบ
โอ้
ใจว่าสัน โอ้ย ปลาดุกก็กอง
โอ้
แต่ว่าจักปีก็จังสิได้ฮ่วมกินปีใหม่กันเนาะ
บ่กินจักเทื่อโดน
มันก็มีแต่คนบ่มีร่างเนาะ
แม่น
เพิ่นน่ะ ยิ้มปะนะ
<laughs>
ทั้งอย่างทั้งงาน
ตา เจ้าเห็นหน้าหลานเจ้าไป คุณ
หน้าสวยไว้แล้ว
ไม่เป็นไรลูก
ไม่ก่อน คักกว่านี้
ไม่ก่อน
โดดแล้ว
ไม่ก่อนคักกว่านี้
นี่มือละสามเข็ม
แล้วไปมาหยัง มาล่ะ กระโดดเลย
ตูดไปเลย สมัยก่อนนี่อยู่กับตัวนี่เย็บมือละสามเข็มสี่เข็มเนาะ
เขียน เสียงเสียง เอานั่นออกนี่นั่น กากกากนั่น หลานสิกิน พวกนั่น เออ
อันนี้อิหยังน่ะ
ได้ปะ
โนเม็ด โนเม็ด
กินได้อยู่บ่แม่นบ่
ทำบ่ได้วะ
มันอมมันละลายเลยแม่นบ่
มันอมแล้วมันละลาย
ทำแม่ง เอาลูก เจ็บฟัน
เอากระทวดแล้ว
เอาเลย
เอาเลย เอากระทวดก่อน ไม่ต้องมองหน้า เอาเลย
อร่อยนะ เอาถุงนั่นแล้วก็ให้ เออ
นี่ขนาดหน่วยวันนี่อยากว่า
เผ็ดตัวบักพริกเผ็ดเผ็ด
มันสิขาดสม
แม่น
ขาดสม
ข้อเดียวกันเลยแม่นบ่
ไปเอาน้ำต้มอีกแม่ ใช่ใช่ พุ่นน้ำต้มอยู่หม้อไปเอาไม่ใช่
เออ
นั่นน่ะ แม่ยกมาไว้พี่แล้ว
มันต้น
น้ำต้มแม่ บักกอกบ่ต้องห่วง
เอานี่เนาะ เอาน้ำนี่เนาะ
แม่น
ดีกว่ามะนาว
เอาไม่ไหวแล้วใส่บักกอก โอ้ย เข้าตากัน
บอดละบอด บอดละ
ถึงบอดอยู่เหรอ โอ้ย
เลี้ยงแล้วบาดนี้ บอด
นี่ล่ะ
มีหลานชายบอดตาอีก โอ้ยเนาะ
นี่ล่ะ บ่ได้กินนำกัน มาปีใหม่บ่ได้กินนำกัน เพราะว่ามันมาตุ้มโฮมกัน
มันบ่ค่อยปลื้มเนาะ
ว่าสิได้กินจังได๋ สุคนสุเมาอยู่เฮียนไป
ไข่อันก้อยปลากินได้บวช
แม่น
เอาถ้วยมา เอาน้ำต้มแหม่ ถ้วยพุ่นแหม่ ทั้งพอมึงแหม่เขียว
ยังอยู่
ยังบ่ ต้มปลาเดี๋ยวบักหลาย
นี่เอาใส่เลย
โอ้ย ที่แรกว่าท่านหูนะ
ใส่ถ้วยนี่ เอา
แก้วบีแม่ ที่เดียว ปลาจุ่มดิ โอ้ย พวกขวด
ผมมาใส่นี่
เอาเชีย
ใส่น้อยๆ เดียวนี่
กินได้ดอกก็
เอากิน
ก็วางกัน ลาก็วางกันล่ะ
กินให้ดอกก้อนวางให้เนาะ
เอาจานมา ไผสิเอาข้าว
ใครบอกเด้อ
ไข่ปลา
ไผสิเอาข้าวเจ้า เอาจานมา
เออ
กินให้ดอกก้อน
เห็นว่าเดี๋ยวเอาไข่ก็บอก มีอยู่นี่ไข่หนึ่งนี่
เอากลับไป
โอ้ย บอดละบาดนี้บอดแล้ว
บอดแล้วตาติ
โอ้ย จังได๋เนาะ บาดนี้ฮอด
ก็ไว้เลี้ยงฮอดลูกฮอดหลาน
ฮอดปลาไงบ่เนาะ บาดนี้ก็ตาบอดแล้ว
ปลาคือบ่มีตา
บอดละบาด
เอามันบอดเนาะ
บอด
โอ้ย
บอด
เฮ็ดจังได๋สิได้การหน้าอีกก็ตาบอด
จมหัวอย่างดีบ่ได้กินตาแม่
ไหนบ่มัน
โอ้ยอะ
แต่ว่าหลุดอยู่ ไว้นี่หรือเปล่า อยู่กับบ้านนี่หรือเปล่า
บอกตะปูแล้วมารอบสองบ่ขาด
มันสิขาดยังไง น้ำมันสิบกหลาย
กันบ่คุ้มกันได้หมอ
มาแพง
อ๋อ กัน
กินกับบ่จอด ว่าผิดหวังแล้ว กูกินนี่แล้วบ่ปากว่า
นั่นส่วนอย่างนี้ที่ตาเจ้
แต่เป็นทอดมันลุยแร่ปลาทอด
มันไปใส่ละ
เบิ่งแล้วมัน
อีหน่อย
นี่เด้ ข้างหลังนี่ไผ
ว้าย
ว่ามันใหญ่ไว้เลยมันนั่นน่ะ
หันหลังให้หลาน
ฝึกเด็กเนาะ มันจังซั่นล่ะเนาะ
มี
ฝึกเด็ก
นะ
เขาก็เบิ่งพฤติกรรมเขาตัวว่า เขาสิใช้ความสามารถได้ส่ำใด
ยกไปไว้ยายบ่กินเลย
เอาถอยบ่
มาแล้ว บุกม่อนเนาะ
คือถอยซาแต่ว่า
มากันใส่เอาใส่เอา
ม่วน ม่วน
ถอยโดนกว่านี้
มัน ม่วนลุกขึ้นมากินลองเบิ่งเปียงเจ
มาบัด
บ่อิ่มจังใด เขาอัน เข้าหัวหมาเหงาเลยเนาะ กินข้าวหมด อิ่มแล้วข้าวเหนียว
ซ้ำ
บ่กล้ากินน้ำเลยเนาะ
ซ้ำซื้อข้าวเหนียวห้าห่อคืนนี้
เออ ซ้ำ
ไอ้เสือหิวมันเจอเสือโหย บ่กล้ากินน้ำบุญละ เอาถึงไหนแล้ว เมื่อไหร่จะถึงห้านี่
โคตรโพแล้ว แต่ว่าไปมันบ่ได้หยัง
ไปแตงโม
พยกว่า
เออ อันนี้น้อยจะมี
ที่ไป
เออ กับ
บอดแล้ว ตาเดียวแล้วนั่น ยุดให้หมวกให้ว่าตาเดียวแล้ว บอดแล้ว
เมื่อไหร่มันจะถึงค่าสักที
ถามกินแล้วนะ
สุขภาพดีต้องถามกินเนาะ ว้าย
โอ้ย สิเลียสิ
ไปว่ามาให้เป็นบ่มือหลังมา
อยู่นำกันเบิดนี่ ตีลังกาเลย
เอาพี่น้อง แซ่บปีใหม่ ปีนี้ซ้ำนี่ล่ะ บ่ทันยินได้เลยนี่ เออ
ว่ามันอิ่มแล้ว
ปีนี้แซ่บซ้ำนี่ล่ะ ปีหน้ามันสิแซ่บส่ำใดพี่น้อง ปีหน้าพ้อกันใหม่ ปีนี้ให้อยู่ดีมีแฮงสำบายดีทุกผู้ทุกคน โชคดีปีใหม่ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ